สวัสดีครับวันนี้นะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไทเกอร์ฟาร์มนะครับ จะมานำเสนอข้อคิดเกี่ยวกับ หงายสุ่มทำไมเวลาไก่ออกชนนะครับ ซึ่ง มันเป็นปัญหาโลกแตกนะครับไม่มีใคร ที่จะอธิบายได้ ส่วนกับผมเองก็ อยากจะ นำเสนอนะครับจากประสบการณ์ จากเรื่องเล่าจากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้ มากประสบการณ์ นำมา พูดนำมาเล่าให้กับ น้องๆฟังว่า ทำไมเวลาไก่ออกชนเวลาไก่จะไปชน ไก่เราจะไปทำศึก ไก่เราจะไปคัดสายพันธุ์ ทำไมถึงหงายสุ่ม ข้อที่หนึ่งนะครับจากการสันนิษฐาน เนื่องจาก ไก่ ในความคิดของเจ้าของนะครับ ก็คือ คล้ายๆกับว่า เรา ไม่มีสุ่มแล้วนะครับ เราไม่มีสุ่มเราก็ต้องตั้งใจ หา หา ไปชนนะครับไปชนไก่ให้มันชนะเพื่อที่จะได้ สุ่มใหม่นะครับเพื่อที่จะได้ยึดสุ่ม ไก่คู่ต่อสู้นะครับ คล้ายๆกับว่า เรา เรา ทุบหม้อข้าวหม้อแกงนะครับ บ้านเราไม่มีแล้วนะครับเราก็ต้องไปหาเอาสุ่มข้างหน้านะครับ สุ่มก็คือสุ่มคู่ต่อสู้นะครับ ข้อข้อที่หนึ่งสันนิษฐานข้อที่หนึ่งส่วนข้อที่สอง ก็จะเป็น กลอุบายนะครับว่า ในการ ชนไก่นะครับ ต้อง ให้มันชนะถ้ามันไม่ชนะก็คือเราจะไม่มีสุ่มขังนะครับคล้ายๆกับว่าเรานี่ เอาสุ่มของเรานี่ทิ้งแล้วนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับก็คือ คล้ายๆกันกับทุบหม้อข้าวหม้อแกงของพระเจ้าตากนะครับ ทำลาย สุ่มแล้วก็ ไปหาสุ่มใหม่มานะครับเพื่อจะได้นำเงินไปซื้อสุ่มใหม่นะครับ บอก เป็นการนำเสนอให้ไก่ของเรานี่ตั้งใจให้มันชนะนะครับจะได้เงินได้ทองมาซื้อไก่มาซื้อสุ่มนะครับ ซึ่งมันเป็นกลอุบายบางครั้งมัน ไม่จำเป็นต้อง ถึงแม้ว่าเราจะหงายสุ่มแต่ไก่เราของเราก็ยังแพ้อยู่ แต่แต่มันเป็นความเชื่อโบราณนะครับ สำหรับการนำเสนอหัวข้อนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ